มากันที่ละครเรื่องเตียงนางไม้กันบ้างค่ะ ของผู้จัดอาร์ตพลังธรรมนะคะ ฉากนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่านักแสดงเนี่ยต้องไปแสดงอารมณ์สีหน้าต่างๆกันใต้น้ำเป็นยังไงไปชมค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งฉากที่ขึ้นชื่อว่าทรหดที่สุดในกองถ่ายละครเรื่องเตียงนางไม้โดยผู้จัดอาร์ตพลังธรรม คือฉากใต้น้ำที่เหล่านักแสดงทั้งป๊อปถากูล อุ้มอิสยา เบสชนิดาภา และนักแสดงรับเชิญเฟรสอริสรา ต้องเข้าฉากแสดงอารมณ์และต่อสู้กันใต้น้ำตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เช้าจนเย็น งานหนักก็ตกอยู่ที่เฟรสในบทผีพิมพ์เพราะต้องสำแดงเดชชุดจัดเต็มอยู่ใต้น้ำนานที่สุดในขณะที่พระเอกป๊อปถากูล มีประสบการณ์จากละครเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบและครีบนี้หัวใจมีเธอ ถ่ายทำฉากยาวๆได้ผ่านฉลุยภายในหนึ่งเทค ส่วนคนที่สบายที่สุดคงหนีไม่พ้นนางไม้อุ้มอิสยา ที่มาเข้าฉากช่วยเหลือเพื่อนในคัสสุดท้ายเท่านั้นครับ
เขาบอกว่าเป็นผีเปียกอ๋ออุ้ยแก
ปีกนึกว่าก็นึกว่าเปียกๆแล้วเดินไปเดินมา
ผี เฮ้ยผีเปียกอุ้ยโอเคอุ้ยน่าสนใจน่าเล่นมากแล้วก็เดี๋ยวมีฉากใต้น้ำวันหนึ่งอะไรเงี้ยเบาๆอะไรเงี้ยให้เบาเลย <laughs> มันก็ยากหลายอย่างอะค่ะ
อืม
ทั้งแบบความมันเหมือนกับมันต้องลงไปข้างล่างแล้วให้ให้จมแล้วก็ต้องยืนแล้วก็ต้องตาต้องแบบกว่าจะถึงทั้งพื้นอีกต้องกั้นหายใจแล้วค่อยเล่น
ในน้ำ
ลืมตายน้ำด้วยใส่คอนแทคเลนส์ด้วย
แล้วกล้องคือเรามีตัวเดียวกล้องคือเรามีตัวเดียวก็ต้องถ่ายทีละคัทมีทั้งแคบมีทั้งกว้างคิดดูสิครับ ตั้งแต่เงือกและเงือกหนึ่งเงือกสองนี่มานางไม้ก็เอาลงน้ำอีกลง นางไม้ยังลงน้ำอีกก็โอเคลงก็ลงกันนะฮะก็โอเคครับผมเคยเรียนว่ายน้ำกับพี่ๆชุดนี้แล้วก็โอเคมีประสบการณ์
ลงน้ำท้ายที่สุดสวยที่สุดแล้วก็เป็นคือก็มาช่วยทุกคนอ่ะมาช่วยทุกคน
ขโมยซีนพวกเราอะค่ะดูค่ะเราลงน้ำจนหน้าซีดนี่หน้าขาวนี่ก็หน้าซีดหนูนี่หน้าสวย
เออ
ฉากนี้เป็นส่วนหนึ่งของฉากใหญ่ที่นางไม้และผีพิมพ์ต่อสู้กันบนฟ้าและในทะเล ซึ่งผู้กำกับกอล์ฟธันวารินออกปากว่ายากที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับ แต่จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมในละครแฟนตาซีเรื่องเตียงนางไม้ อัธชัยหันอั้นรายงาน
ค่ะ
อืม
เวลาถ่ายทำฉากใต้น้ำกันแบบนี้นี่เรียกว่าทีมเนี่ยต้องพร้อมกันเลยทีเดียวทั้งนักแสดงด้วยนะคะจะได้แบบถ่ายทำเทคเดียวผ่านนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่เห็นที่ผู้กำกับบอกเมื่อกี้
ค่ะ
ป๊อปจะไม่ได้อยู่กับเฉพาะน้ำอีกต่อไป จะมีบนฟ้าด้วยนะคะ
อ่ะ
เตรียมตัวให้ดีค่ะป๊อป
<laughs> เรียกว่าจากฟ้าสู่ดิน